บรรดาท่านเพื่อนสหธรรมิกะทั้งหลาย และบรรดาญาโยมพุทธบริษัท แต่ความจริงวันนี้คอยังไม่ดีมาก ถ้าการพูดคละกันไปมากหรือเสียงไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าวานรู้สึกว่าป่วยหนักไปหน่อย วันนี้ตอนกลางวันก็ต้องต้องนอนเกือบวัน แต่ได้ว่ามาถึงเวลาแนะนำกัน ก็พร้อมที่จะแนะนำเพราะว่าถือว่าขันธ์ห้าไม่มีความสำคัญ วันนี้จะได้นำเอานรกพิเศษ ซึ่งไม่นับเนื่องไปด้วยในนรกแปดขุม หรือว่านรกบริวารและยมโลกิยานรก นรกพิเศษขุมนี้มีนามว่าโลกันตะนรก คำว่าโลกันตะ แปลว่าอยู่ที่สุดของโลก จัดเป็นนรกขุมพิเศษ และท่านกล่าวว่าเป็นนรกขุมใหญ่ ลักษณะของนรกขุมนี้มีอาการแปลกประหลาดกว่านรกขุมอื่นๆ เพราะว่านรกขุมอื่นๆมีการลงโทษความร้อน แต่ได้ว่านรกขุมนี้มีการลงโทษด้วยความเย็น นี่ต่างกันตรงนี้ และสถานที่ตั้งก็ไม่ได้อยู่เรียงรายกับบรรดานรกทั้งหลายที่กล่าวมาแล้ว ท่านบอกว่าอยู่นอกจักรวาล คำว่าจักรวาลก็คงจะเป็นจักรวาลของนรก คือสถานที่ตั้งของนรกขุมนี้อยู่ในระหว่างโลกทั้งสาม ท่านกล่าวว่าถ้าจะเปรียบเทียบก็จะเหมือนว่ากระดอกปทุมชาติสามดอกก็ดอกบัว ภาษาบาลีท่านเรียกดอกปทุมชาติผมก็ไม่เคยชอบพูดไม่เคยรู้เรื่องเหมือนกัน แต่ว่าจะไปค้านท่านไม่ได้ แล้วก็ว่าของเราแบบไทยๆ ก็ท่านบอกว่าเหมือนกับดอกดอกบัวสามดอก เอามาตั้งติดกันเข้า ก็จะเกิดมีช่องว่างในระหว่างกลางจักรวาลต่างๆ ก็ตั้งชิดติดกันเช่นเดียวกับดอกบัวฉะนั้น ที่ตรงช่องว่างนั่นแหละเป็นสถานที่ตั้งของโลกันตนรก แปลว่านรกอันอยู่ที่สุดของโลกจักรวาล เลยไม่ต้องรู้เรื่องกัน รู้เรื่องไหม ถ้ารู้ก็รู้ไม่รู้ก็จะบอกให้ สำหรับ โลกันตนรกนี้ผมขออธิบายอีกหน่อยหนึ่ง ก็เราจะมาเปรียบเทียบกันคือท่านบอกว่าอยู่ที่สุดของโลก มันอยู่ที่สุดของโลกสามโลกคือหนึ่งเทวโลกสองมนุษยโลก สาม นรก หรือยมโลกียโลก ให้ยมโลก เป็นนมโลกสามโลกนี่มาตั้งกันแล้วจุดช่องว่างมันก็มีอยู่ตรงระหว่างที่จะชนกัน ตรงนั้นแหละเป็นที่ตั้งของโลกันตนรก และก็โลกันตนรกนี้ไม่นับเนื่องเข้าในนรกอะไรทั้งหมด เป็นนรกขุมพิเศษที่ลงโทษเป็นพิเศษ บรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ถูกลงโทษจากโลกันตนรกแล้ว ก็จะเข้าไป เสวยทุกขเวทนาต่อไปในเวจีมหานรก แล้วก็ดูว่าโทษของเขาเป็นยังไง มาว่ากันตามภาษาที่บาลีท่านกล่าวไว้เสียก่อน ท่านกล่าวว่าในโลกันตนรกนั้นมีความมืด ท่านล่อท้ายเป็นที่ยิ่งนี่ผมไม่ยิ่งกับท่านละ เอากันมืดตื้อไม่มีแสงสว่างจากเดือนจากดาวจากแสงพระอาทิตย์ เป็นสถานที่ที่มืดมนจริงๆเออท่านแหล่ล่อสับทับๆกันแบบนี้ผมก็รำคาญ ไม่ไม่อ่านก็ไม่ได้ สามารถห้ามเสียซึ่งความมันเกิดขึ้นแห่งจักษุวิญญาณเลยไม่ต้องรู้เรื่องกัน เป็นอันว่ามองอะไรไม่เห็นทั้งหมด ง่ายๆดีกว่า ไม่มีดาวไม่มีเดือนไม่มีแสงพระอาทิตย์ แต่แสงที่จะปรากฏในโลกนี้ได้ ก็คือแสงของพระพุทธเจ้า ในขณะใดเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมพุทธญาณวันไหน วันนั้นจะปรากฏว่าแสงขององค์สมเด็จพระจอมไตรลอดเข้าไปสู่ในโลกนี้นิดหนึ่ง แวบหนึ่งเหมือนกับสายฟ้าแลบ นี่เป็นอันว่าโลกนี้จะมีแสงแค่เพียงชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น ท่านกล่าวต่อไป ว่าบรรดาสัตว์ที่จะเกิดในโลกันตนรกนี้มีร่างกายใหญ่โตชอบลงท้ายว่ายิ่งนักนะผมไม่นักกันทันละ แล้วก็มีเล็บ มือเล็บเท้ายาวนี่ลงท้ายว่าหนักหนาด้วย ผมไม่เอาขอตัดออก แล้วก็ต้องมีเล็บมือเล็บเท้าเกาะอยู่คือใช้เล็บมือเล็บเท้าเกาะอยู่ตามเชิงเขา เป็นนั้นว่าโลกันตนรกนี้ขออธิบายให้ฟัง ว่ามันเป็นเขาลูกใหญ่จริงๆ แล้วก็อยู่อยู่ที่สุดของโลกถ้าหากว่าบรรดาท่านทั้งหลายที่ได้มโนมยิทธิ เวลาที่จะไปดูโลกนี้สำหรับโลกันตนรกนี้จะบอกให้ ตั้งศูนย์จุดไว้ว่าเราจะไปทางด้านทิศตะวันออก เมื่อเดินไปตามทางทิศตะวันออกจะไปพบทางสี่แพร่ง คือจากที่เราเดินไปสายหนึ่ง แล้วมีทางขึ้นทางซ้ายเป็นทางเนินค่อยๆไล่ขึ้นไปสายหนึ่ง อีกสายทางขวาจะเป็นทางชัน จากนั้นไปทางจะลู่ลงต่ำค่อยๆช่วยลงต่ำถ้าถึงที่สุดทางนั้นจะเลี้ยวซ้ายนิดหนึ่ง เป็นช่องว่างเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์เทวโลกและยมโลก เลี้ยวซ้ายนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือก็ไม่ผิด อืมขออภัย มันยังเรออยู่ ในจุดนั้นเราจะเห็นเป็นภูเขาใหญ่ ภายในเป็นถ้ำที่ใหญ่โตมโหฬารมาก มองเข้าไปภายในจะมีแต่ความมืด หาแสงสว่างไม่ได้เลย แต่ถ้าว่าอาศัยที่เราใช้อธิสมานกายที่เป็นทิพย์ อธิสมานกายนะเสียงผมไม่เป็นเรื่องในวันนี้ เรามีอธิสมานกายที่เป็นทิพย์มีอารมณ์ทั้งหมดเป็นทิพย์ เราก็สามารถจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในถ้ำใหญ่นั้นได้คือโลกันตนรก แล้วนั้นในที่นั้นนั่นแหละเราจะได้มองเห็น ว่าบรรดาสัตว์นรกทั้งหลาย มีร่างกายใหญ่โต มีเล็บมือเล็บเท้ายาว ใช้เล็บมือเล็บเท้าเกาะเชิงเขาคือข้างถ้ำ ไต่ไปไต่มาเขาทั้งหลายไม่มองเห็นกัน ในระหว่างถ้ำนั้นมีความเย็นสูงมาก ผมไม่สามารถจะอะไรมาเปรียบเทียบกับความเย็นในโลกมนุษย์นี้ได้ เครื่องทำความเย็นทั้งหลายที่ว่าเย็นหรือว่าตู้เย็นที่เราทำน้ำเป็นน้ำแข็งได้ ถ้าเราจะเอาแสนมาคูณก็ยังมีความเย็นไม่เท่ากับความเย็นในโลกันตนรก นี่มันเย็นจริงๆ ที่เย็นอย่างนี้ก็เพราะว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่ไปตกนรกในโลกนี้ก็เป็นสัตว์ที่มีความเย็นของใจ เธอมีอารมณ์ใจเย็นที่สุด ในสมัยที่เป็นมนุษย์ สำหรับความเย็นของบรรดาสัตว์ทั้งหลายนี่เก็บไปก่อน คือว่าจะพูดในลักษณะของสัตว์ ในถ้ำนี้นอกจากจะมีถ้ำใหญ่โตแล้วมองลงไปส่วนลึก เราก็จะเห็นน้ำใสเต็มไปด้วยความเย็น น้ำนี่เย็นมาก แต่ความเย็นของน้ำนี่เป็นอันตรายกับร่างกายคือไม่ใช่ตกลงไปแล้วเป็นก้อนน้ำแข็งไม่ใช่อย่างนั้นร่างกายเราจะแข็งไปด้วย เหมือนกับของที่มาใส่ในตู้เย็นไม่ใช่อย่างนั้น แต่น้ำเย็นมันเป็นน้ำกรดที่มีความคมจัด ลองคิดดู เย็นจัดหนาวจัดมีความคมจัดสามารถจะละลายสัตว์ทั้งหลาย ร่างกายของสัตว์ทั้งหลายที่ตกลงไปในน้ำนั้นให้หายไปได้ภายในพริบตาเดียว บรรดาสัตว์ทั้งหลายจะมีทั้งความเจ็บและความแสบและความเย็นเข้ามาทับถมจะเกิดทุกขเวทนาอย่างสาหัส นี่มาพูดถึงอาการของสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านี้ที่ตกนรกขุมนี้ ก็รู้สึกว่ามีปริมาณมาก ปริมาณไม่น้อยถ้าเราจะเทียบกับเทียบกันกับโลลวะนรกหรือมหาโลลวะนรก นรกทั้งสองนี้ยังมีปริมาณของสัตว์นรกน้อยกว่าโลกันตานรก ถ้าเราจะเข้าไปเทียบกับเวจีมหานรกผมก็เห็นว่าจะใกล้เคียงกัน ถ้าจะถามว่าเราจะเห็นได้ยังไงก็บอกว่าการไปมีสภาพเป็นทิพย์ นี่ผมพูดนี่แนะนำให้ท่านที่ได้มโนมยิทธิ รู้จักวิชาใช้อารมณ์ของตนให้ถูกต้อง ที่กล่าวนี่กล่าวตามพระบาลี พระบาลีนะท่านพูดไว้ไม่ผิด ถ้าบังเอิญจะมีอะไรผิดขึ้นนั่นคือเราเป็นผู้ผิด เพราะว่าเรามีอารมณ์ของมีอารมณ์ไม่ละเอียดเท่ากับท่านผู้บัญญัติศัพท์หรือพวกเรื่องกล่าวเรื่องราวนี้มาคือพระพุทธเจ้า บรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นเต็มไปด้วยความหิว เพราะว่าไม่มีอะไรจะบริโภค ต่างคนต่างไต่ไปตามข้างๆขอบของอะไรของถ้ำใหญ่ บรรดาแง่หินทั้งหลายที่เต็มไปหมด มันมีแง่หินเต็มไป แง่หินที่ปรากฏออกมาก็เป็นแง่แง่หินที่เต็มไปด้วยความคม เชือดเฉือนร่างกายของสัตว์ทั้งหลายที่ผ่านไปให้เป็นแผลทั้งตัวเวอะวะเลือดไหลโสมอยู่ตลอดเวลา เธอทั้งหลายเหล่านั้นถูกความเย็นเผาผลาญไม่ใช่ความร้อน ถูกความเย็นเผาผลาญเกือบจะไม่มีแรงเคลื่อนตัวไปไหนอยู่แล้วแต่ก็ต้องไป ไปเพราะอะไรไปเพราะว่าแง่หินนั่นหลายที่กำลังกระทบตัวอยู่นั่นมันบาดเป็นแผลเวอะหวะเจ็บ ก็ต้องการจะไต่ไปเพื่อหนีให้พ้นจากความคมของแง่หิน แล้วว่าอย่าไปทางไหนก็ตามจะไปเกาะหินอันไหนก็ตามมันก็คมบาดตนอยู่นั่นเธอคนหลายก็กระเสือกกระสนเพื่อจะหนีความคมของหิน เป็นนั้นว่าตายกันไปอย่างนั้นเลือดโสมกายความหนาวเหน็บเจ็บทรวงก็ปรากฏต่างคนต่างก็ร้องครวญครางหา แต่ว่าหาความสุขหาการเงียบเสียงไม่ได้ แต่การไต่ไปของเธอทั้งหลายเหล่านั้นไต่ไปในความมืดมองไม่เห็นแม้แต่มือและเท้าของตน ต่างคนต่างกระเสือกกระสนไปเพื่อจะพ้นจากความหนาวเย็นและความคมของหินที่บาดตน บรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้มีทุกขเวทนาอย่างสาหัส ท่านปรากฏว่าต่างสัตว์ขลัดบางตนไปกระทบกันเข้า เมื่อกระทบร่างกายของซึ่งกันและกันร่างกายของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นมีลักษณะไม่เหมือนหิน มันมีความนุ่มดีกว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นที่มีความหิวอยู่แล้วก็เข้าใจว่าของทั้งหลายเหล่านั้นที่เรากระทบเป็นอาหาร ต่างคนก็ต่างเอาเล็บจิกเนื้อซึ่งกันและกัน เมื่อได้เนื้อมาแล้วก็ใส่ปากของตัวต่างคนต่างปล้ำกันต่างคนต่างจิกเนื้อซึ่งกันและกัน ก็เห็นว่าจะไม่ทันจะได้กิน เห็นที่ไรไม่ทันได้กินสักที ไอ้มือและเท้ามันก็พลัดมันก็ปล่อยจากการเกาะหิน ปล้ำกันแบบนั้นก็หล่นลงในน้ำ เมื่อหล่นลงไปในน้ำเราจะเห็นกระแสน้ำที่เต็มไปด้วยความใสด้วยความเย็น มีควันพุ่งขึ้นมาปรากฏว่าเป็นน้ำกรด ค่อยๆละลายเนื้อและหนังของสัตว์ไปทีละน้อยละน้อยละน้อยแต่ว่าเร็วมาก มองไปช่วงเวลาสองสามนาทีจะเห็นว่าร่างกายของสัตว์นี้หมดไม่มีเนื้อไม่มีหนัง เหลือแต่กระดูกกระดูกก็ดิ้น ดิ้นไปดิ้นมาถึงแม้ว่าเหลือแต่กระดูกสัตว์ตัวนี้ก็ไม่ตาย มีการแสบหนักขึ้นในไม่ช้าถูกทรมานพอสมควรร่างกายก็มีร่างเนื้อเต็มขึ้นมาใหม่ เมื่อมีเนื้อเต็มขึ้นมาใหม่ตอนนี้น้ำกรดไม่ทำอันตรายแต่ความเย็นและความแสบยังปรากฏ บรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็วิ่งก็ว่ายกระเสือกกระสนเข้าหาฝั่งแต่ความจริงเธอก็ไปแปบเดา บางตัวก็ว่ายไปหากลางโน่นกลางถ้ำว่าจะไปหาไอ้ผา ดิมถ้ำได้ก็แสนจะลำบาก ตอนนั้นถ้าเจอกันเข้าก็จิกเนื้อกันกินในน้ำอีก ปล้ำกันไปปล้ำกันมาต่างคนต่างจะกินซึ่งกันและกัน ตอนนี้น้ำกรดก็แผลงฤทธิ์ใหม่ ค่อยๆทำลายเนื้อหนังของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น ที่กำลังจะกินกันเอาไปทีละน้อยละน้อยจนกระทั่งหมดตัวเหลือแต่กระดูกล่อนจ้อน กระดูกก็ดิ้นเร่าเร่า ดิ้นเนาะไม่รู้จะอธิบายว่าอย่างไงมันดิ้นสุดฤทธิ์ สักครู่หนึ่งก็ปรากฏว่ามีเนื้อหนังเข้ามาค่อยๆติดเกิดเป็นร่างกายขึ้นมาใหม่ คราวนี้ว่ายมาว่ายไปไปเกาะฝั่งได้ก็ไต่ขึ้นไปข้างเขา ก็ถูกความคมของบรรดาหินทั้งหลายเหล่านั้นบาดเอาเลือดไหลโสม นี่เป็นลักษณะ อของ สัตว์นรกในโลกันตนรกผมก็ขอพูดย่อๆย่อๆพอได้ความทั้งนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางของบรรดาทั้งหลาย ที่ได้มโนยิธิจะได้หาทางสู่ไปที่ที่ที่นั้นไปหาทางพิสูจน์คำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนี้เราก็มาว่ากันถึงว่าอำนาจของความดีหรือความชั่วที่บรรดาสัตว์หลายเหล่านี้ที่มีโอกาสไปตกโลกันตนรก นรกนี้เป็นนรกขุมเย็นผมบอกท่านแล้ว ว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ที่จะไปตกนรกคือว่าตกเพราะความเย็น เย็นตรงไหนล่ะกรรมของเขาไม่กรรมเย็น ไอ้กรรมก็คือกรรมอกตัญญูไม่รู้คุณคน และก็ไม่มองเห็นโทษของคน ท่านบอกว่าสัตว์ทั้งหลายที่ก่อกรรมทำเข็นไว้ ที่จะต้องตกเป็นนรกขุมนี้ก็คือ เคยประกอบกรรม ที่ร้ายกาจหยาบช้ามาก ได้แก่การประทุษร้ายบิดามารดาและการทรมานบิดามารดา ด้วยการปราศจากความกตัญญูรู้คุณ ความจริงคุณของบิดามารดานี่เหลือล้น ถ้าเรา ไม่มีบิดามารดานี่เราลองคิดว่าเราจะมีร่างกายของเราขึ้นมาได้ไหม ไม่เหมือนกับคนจังไรที่คิดว่าบิดามารดานี่ไม่ได้ตั้งใจให้เราเกิด แต่เราก็เกิดความจริงหาว่าไม่เราไม่ตั้งท่านไม่ตั้งใจให้เราเกิดเราเสือกเกิดมาทำไม เมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้วถ้าหากว่าท่านไม่รักไม่เมตตาเราท่านปล่อยเราเราก็ตายคลอดมาแล้วถ้าไม่สนใจเราก็ตาย แต่ว่านี่ท่านผู้มีคุณเมื่อเราเกิดมาแล้วท่านจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามที ปรากฏว่าลูกน้อยนี้เกิดขึ้นในครรภ์ของมารดามารดาก็ประคับประคองบิดาก็พยายามทนุถนอม ไม่ให้มารดาทำงานหนักเกรงว่าลูกน้อยในครรภ์จะตาย นี่เจตนาของบิดามารดาดีขนาดนี้ จะมานั่งพูดถึงคุณอีกสามปีก็ไม่จบ เพราะทั้งนี้เพราะอะไรเพราะผมเป็นคนชอบบูชาคุณบิดามารดานี่ไม่ใช่อวด และบูชาคนคุณบุคคลผู้มีคุณแม้แต่ให้ข้าวให้น้ำกินแค่ข้าวต้มสักกระบวยข้าวสวยสักพี น้ำสักหยดหนึ่งนี้เราก็ต้องถือว่าท่านผู้นั้นเป็นผู้มีคุณ แต่บรรดาสัตว์ทั้งหลายที่มาตกนรกนี้ไม่ได้มองเห็นคุณงามความดีของบิดามารดา เพราะจึงบอกว่าเขาเย็นมากใจเขาเย็นจนกระทั่งไม่มีความรู้สึกว่าบิดามารดามีคุณสามารถจะทรมานท่านได้กลั่นแกล้งท่านได้ มีความอกตัญญูเห็นว่าบิดามารดาเลวกว่าตนได้ แล้วท่านบอกว่าเหมือนกับคนมีตามืดมองไม่เห็นคุณ นี่ประการ อีกประการหนึ่งท่านก็กล่าวว่าเป็นคนที่หาคุณไม่ได้ได้แก่การคิดประทุษร้ายแต่บุคคลผู้มีคุณคือมีครูบาอาจารย์เป็นต้น ครูบาอาจารย์ที่สอนตนให้มีความรู้คำว่าครูนี่ไม่ได้หมายถึงว่าอยู่ในโรงเรียน คนที่แนะนำสั่งสอนให้เรารู้จักดีรู้จักชั่ว จะเป็นคนสูงสุดตั้งแต่พระมหากษัตริย์ลงมาถึงข้าถึงคนยากจนเข็นใจขอทานก็ตามที อันนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์กล่าวว่าเป็นผู้มีคุณ คนที่ให้วิชาความรู้เรา และเขาทั้งหลายเหล่านั้นไม่ใช่เรานะ คำว่าเราที่จะหาเกณฑ์ว่าบรรดาพวกท่านทั้งหลายเป็นสัตว์ในโลกันตนรกแล้วก็ซวยจัด หรือว่าพวกเราใครบ้างที่มีความรู้สึกอย่างนี้มีขึ้นจะไป ก็ตามใจเธอนะ แต่ผมไม่อยากให้ท่านไปถ้าไปไปชมแล้วก็ไปจะไปอยู่นะ พยายามพิจารณาใจของเราให้ดีรวมความว่าสัตว์นรกที่มาตกในนรกขุมนี้ ก็เป็นสัตว์ที่ประกอบไปด้วยความอกตัญญูไม่รู้คุณ คือไม่รู้คุณความดีของบิดามารดาประการหนึ่ง ไม่รู้คุณงามความดีของบรรดาครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์นี่อย่าลืมนะ ผมไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นครูครูในโรงเรียน แม้แต่เพียงเด็กเล็กๆถ้าชี้หนทางที่เราหลงบอกความไม่เข้าใจที่เรา ที่เราไม่เข้าใจอยู่ให้เราเกิดความเข้าใจแม้แต่คำเดียวคนประเภทนี้ท่านกล่าวว่าเป็นครู แล้วก็ครูนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่ามีคุณอย่างยิ่ง เราจะได้เห็นว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสวยพระชาติเป็นพระเจ้าสุตโสม เวลานั้นมีคนที่จะมาสอนอัตธรรมแก่พระองค์ แต่ว่าเขาเป็นคนจน เมื่อเวลาเข้าไปศึกษาธรรม เพียงข้อธรรมะ ธรรมะคำสอนเพียงแค่สี่บาทเป็นคาถาบทหนึ่งเท่านั้น องค์สมเด็จพระภควันซึ่งเป็นกษัตริย์ก็ทรงให้ครูนั่งบนพระแท่น พระองค์เคยประทับ แล้วก็พระองค์ก็ทรงเสด็จมานั่งกับพื้นข้างล่างด้วยการบูชาครู นี่องค์สมเด็จพระบรมครูมีความกตัญญูรู้คุณถึงเพียงนี้ แต่ถ้าว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่มาเกิดในโลกันตนรกนี้ไม่มีการรู้สึกในคุณของบุคคลผู้มีคุณ คือได้แก่ครูบาอาจารย์ สามารถจะทำลายครูบาอาจารย์ได้ทุกอย่างและทำลายบิดามารดาได้ทุกอย่าง พ่อแม่ที่เลี้ยงมาก็ลืมคุณของท่านทรมานท่านได้นินทาว่าร้ายท่านได้อิจฉาริษยาท่านได้ ครูบาอาจารย์ที่สั่งสอนวิทยาการต่างๆก็เช่นเดียวกัน มองไม่ได้เห็นความดีของครูบาอาจารย์ เป็นคนจอมอกตัญญูไม่รู้คุณคน สามารถจะทำลายความดีของครูบาอาจารย์ให้พินาศไปตามความเจตนารมณ์ของตนเช่นพระเทวทัต แต่ว่าพระเทวทัตนั้นยังมีความดีกับพวกนี้อยู่เพราะก่อนที่จะตายนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระบรมครู จึงเลี่ยงไม่ต้องตกนรกขุมนี้ไปลงเวจีมหานรก เพราะตอนนั้นมีความรู้สึกตนว่ามีความผิดการการมีการขอเข้ามาโทษต่อพระบรมครู นี่เป็นอันว่านรกขุมนี้ เป็นที่อยู่ของคนอกตัญญูไม่รู้คุณคน คือไม่รู้จักสภาวะของคนสามารถทำลายล้าง จิตใจคือทำลายความดีของบุคคลผู้มีคุณมีบิดามารดาเป็นต้นได้ คนประเภทนี้ไม่มีความรู้สึกดีไม่มีความรู้สึกชั่วผมยิ่งกล่าวว่าเขามีโทษในความเย็น คือใจเขาเย็นเกินไปจนกระทั่งไม่มีความรู้สึกอะไร ว่าโทษอันใดที่มันจะเกิดกับเราเพราะอาศัยการอกตัญญูไม่รู้คุณคนนี้ไม่มีสำหรับเขาผมจะเรียกว่าเขาเย็นไม่มีความร้อน อรบรรดาเพื่อนพุทธบริษัททั้งหลาย ตามที่องค์สมเด็จพระชินวรทรงแนะนำมาอย่างนี้รับฟังแล้วก็ฟังกันไปก่อน เพื่อเป็นการเปลื้องความสงสัยในการแนะนำขององค์สมเด็จพระชินวรจงใช้มโนมยิทธิ ติดตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไปดู จะได้ทราบชัดว่าคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมพระบรมครูจริงหรือไม่จริงเพียงใด จะว่ากันไปเวลามันก็หมดแล้วในวันนี้ก็ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้รับฟังทั้งหลาย